ตอนเช้านะคะเราจะทาน ที่นิกกี้ทานประจำก็คือ น้ำผึ้ง ใส่กาแฟ แล้วตามด้วย <coughs> นมผสมกับนมโอ๊ตนะคะใส่ลงไป แล้วที่ขาดไม่ได้ก็คือนี่นะคะเพื่อเราจะสร้างให้มันเป็นคีโตซิสน้ำมันมะพร้าว MCT oil มาจากว่า Medium Chain Triglyceride นั่นเองนะคะยี่ห้อนี้ Holland and Barrett เราสามารถที่จะใส่ประมาณ 1 หรือ 2 ช้อนนะคะไม่เกินนี้นะคะหรือว่าทานได้เลยนะคะมันจะหอมอร่อยมากอันเนี้ย จะทานสดๆหรือใส่กับ กาแฟก็ได้รับรองว่า ทำให้ เขาจะมีกลิ่นหอมอ่อนๆของน้ำมันมะพร้าวที่แบบหอมมากนะคะพอมันแยกเป็น medium triglyceride chain แล้วมันก็จะทำให้ไม่ได้มันเลี่ยนเหมือนน้ำมันมะพร้าวนะคะกินง่ายอ่อนๆนะคะ เพื่อนๆที่คนใดที่สนใจที่จะลดไขมันนะคะสร้าง shape ตัวน้ำมันมะพร้าว MCT เนี่ยมันจะตรงเข้าไปในตับเลยนะคะดูดซึมเข้าไปในตับเลยแล้วก็ทำให้ตับเนี่ยสร้าง เขาเรียกว่า ดูดซึมไขมันได้นะคะเปลี่ยนไปเป็นพลังงานแทนที่จะใช้คาร์โบไฮเดรตมันจะทำให้เราอิ่มนานขึ้นนะคะหิวข้าวน้อยลงแล้วทานได้น้อยลงลองดูนะคะเพื่อนๆ ยี่ห้อนี้เลยแนะนำนะคะ หอมอร่อยตอนนี้มีโปรโมชั่นด้วยนะจาก 15.99 เนี่ยตอนนี้มันเป็น 17.49 ซื้อ2แถม1ไปตามกันเลยค่ะ